สวัสดีนะครับสำหรับแฟนๆคอบอลชาวลูกหนังทุกท่าน ซึ่งในวันนี้เราก็มีนัดกันเหมือนเช่นเคยกับช่วงเช้าตู่กับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัยเด็ดตามโปรแกรมประจำวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 โดยที่ในเกมวันนี้ครับผมก็มีคู่บิ๊กแมตช์ในศึกไทยลีกมาฝากกันหนึ่งคู่ ซึ่งก็จะเป็นเกมที่ทางฝั่งของ The Rabbit บีจี ปทุมยูไนเต็ดก็จะต้องรับการมาเยือนของสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC สำหรับคู่นี้ก็จะลงสนามกันในเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นเกมลาลิกาสเปนที่จะลงสนามกันในเวลาตี 3ตรง โดยทางฝั่งเจ้าบ้านเซบีย่าก็จะต้องโคจรรับการมาเยือนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา และสำหรับทิศทางบวกกับผลงานสถิติของทั้งสองคู่ที่ผมมีมาฝากกัน จะมีทีมไหนที่น่าลุ้นและน่าตามกันบ้างนั้น เราก็มาดูกันไปพร้อมๆกันเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชมคลิปของเรา ผมก็อยากจะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดแจ้งเตือนให้กับช่องศุภชัย บอลเด็ดของเรากันด้วยนะครับ และในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เราก็มาตามกันไปพร้อมๆกันเลยครับ เกมคู่แรกเราก็จะไปกันที่สนาม บีจี ปทุมสเตเดียม โดยทางฝั่งเจ้าบ้าน The Rabbit บีจี ปทุมยูไนเต็ดก็จะต้องรับการมาเยือนของสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC นะครับ และสำหรับราคาแฮนดิแคปไม้กั้นก่อนเกมก็ยังยกให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเหนือกว่าอยู่ที่ราคา 0.5 ครับ สำหรับอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมในตอนนี้ ทางฝั่งเจ้าบ้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดพวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่ 6 ของตาราง โดยผลงานที่ทำได้ทั้งหมด 20 นัดที่ลงสนาม ก็เก็บชัยชนะมาได้ 8 เกม เสมอ 6 แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่ 6 เกมครับ ส่วนทางด้านฟากฝั่งทีมเยือนสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC นั้น ผลงานในการลงสนาม 20 เกมเท่ากัน พวกเขาก็เก็บชัยชนะมาได้ถึง 9 เกม เสมอเท่ากันกับทางฝั่งเจ้าบ้านอยู่ที่ 6 เกม แต่ทีมเยือนสิงห์เจ้าท่าในฤดูกาลนี้ก็แพ้ไปเพียงแค่ 5 เกมเท่านั้น ก็เลยทำให้พวกเขาก็มีอยู่ที่ 33 คะแนน แล้วก็รั้งอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง โดยก็มีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ถึง 18 คะแนนครับ สำหรับผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้าน The Rabbit บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ หลังจากที่พวกเขาแต่งตั้งแอนโทนีฮัสสันขึ้นมาเป็นโค้ช ก็ดูเหมือนว่าผลงานก็จะดีขึ้นมาผิดหูผิดตาเลย เพราะจากผลงานในช่วง 5 เกม บีจี ปทุมยูไนเต็ดก็ยังคงไม่แพ้ใครมาตลอดทั้ง 5 เกม และแม้ว่าจะมีเกมที่บุกไปเสมอให้กับทางด้านหนองบัวพิชยะมา 1 เกมก็ตาม แต่ผลงานที่เหลือครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมด โดยผลงานทั้งหมดนั้นก็มีเกมที่เปิดบ้านเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดมาได้ที่สกอร์ 4-1 นัดต่อมาก็ยังบุกไปเอาชนะลพบุรี FC มาได้ในเกม FA ครับที่สกอร์ 3-0 บุกไปเจ้าให้กับหนองบัวพิชยะมาที่สกอร์ 1-1 ก่อนที่ในเกมนัดถัดมาครับก็ยังสามารถเอาชนะตันจงปาร์เกอร์ยูไนเต็ดมาในเกมสิงคโปร์ครับที่สกอร์ 2-1 ส่วนในผลงานในเกมนัดล่าสุดนะครับทางฝั่งของ บีจี ปทุมก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะตรังกานูจากมาเลเซียมาในเกมช้อปปี้คัพมาได้ที่สกอร์ 4-3 โดยที่ผลงานในการทำเงินของทางฝั่งเจ้าบ้าน บีจี ปทุม พวกเขาก็ยังสามารถทำผลงานทำกำไรให้กับนักลงทุนมาได้แล้วถึง 3 เกมจาก 5 เกมหลังสุด ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC นะครับผลงานในช่วง 5 เกมแม้ว่าจะมีเกมที่สะดุดแพ้มาถึง 2 เกมให้กับขอนแก่นยูไนเต็ดและสุโขทัย FC มาก็ตาม แต่ทว่าผลงานที่เด่นที่สุดในช่วงนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่พวกเขาบุกไปเอาชนะทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาได้คารังที่สกอร์1-0 ก็เลยทำให้ผลงานในช่วงหลังก็เหมือนจะกระเตื้องขึ้นมานะครับหลังจากที่พวกเขาก็ไม่สามารถเก็บชัยชนะจากใครมาได้เลยถึง 4 เกมติดต่อกัน ส่วนในผลงานในเกมนัดล่าสุดสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ก็ยังบุกไปเอาชนะฉลามชลชลบุรีมาได้ในเกมลีกคัพถึงสกอร์ 4-0 และสำหรับผลงานในการทำเงินของทางฝั่งทีมเยือนครับผลงานของพวกเขาก็เป็นไปตามผลงานในสนามเลย เพราะการท่าเรือ FC ก็มีเกมที่ทำเงินให้กับนักลงทุนมาได้เพียงแค่ 2 เกมแล้วก็ยังเจ๊งราคาไปถึง 3 เกมด้วยกันครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูสถิติผลงาน Head to Head ในการเจอกันของทั้งคู่ ผลงานที่ออกมาก็ยังเป็นทางฝั่งเจ้าบ้าน The Rabbit BG ปทุมยูไนเต็ดที่ก็ยังเป็นฝ่ายทำผลงานได้ดีกว่านะครับ เพราะถ้าเรามาดูผลงานในการเจอกันในช่วง 10 ครั้ง BG ปทุมยูไนเต็ดก็ยังเคยเอาชนะสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC มาได้ถึง 7 ครั้ง และพวกเขาก็แพ้กับทีมเยือนไปเพียงแค่ 3 ครั้งเท่านั้น และสำหรับผลงานในเกมนัดล่าสุดที่คู่เจอกัน แม้จะเป็นเกมที่การท่าเรือ FC ได้เล่นในบ้านของตัวเอง แต่พวกเขาก็ยังเป็นฝ่ายพ่ายแพ้กับ BG ปทุมยูไนเต็ดไปที่สกอร์ 2-1 แล้วถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปเอเชียณเวลานี้ แม้ว่าราคาก็ยังคงไม่มีการขยับปรับตัวไปทางไหนก็ตาม แต่ทิศทางที่ได้มาก็ได้มีการขยับเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านเดอะแรบบิทมากกว่านะครับ ซึ่งเราก็จะสังเกตได้จากราคาค่าน้ำผลตอบแทนของทางฝั่งเจ้าบ้าน ก็ได้มีการขยับปรับตัวลดลงมามากกว่าทางฝั่งของด้านทีมเยือน แถมยังไม่พอกับกระแสในต่างประเทศในตอนนี้ก็ยังคงสอดคล้องกันอีก เพราะจากการปรับตัวของอัตราการจ่ายในเรทราคา1คูณ2นั้น ทางฝั่งเจ้าบ้านเดอะแรบบิทก็ยังคงมีการปรับลดของอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนลงเช่นกัน ซึ่งจากการปรับตัวที่ออกมา มันก็ยังคงสอดคล้องกับผลงานในการเจอกันของทั้งคู่ บวกกับผลงานในช่วงหลังๆครับของทางฝั่งเจ้าบ้าน BG ปทุมนั้น ที่ในตอนนี้ถ้าดูภาพรวมก็ยังคงเหนือกว่าทางฝั่งของทางด้านทีมเยือนอยู่มาก เพราะฉะนั้นในการเจอกันของคู่นี้ แม้ว่าชื่อชั้นของทั้งสองทีมก็อาจจะดูสูสีคู่คี่ แต่สำหรับในมุมมองของผมแล้ว ผมก็ยังคงยกให้ทางฝั่งเจ้าบ้านก็น่าจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเบียดเอาชนะสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ไปได้ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ UBG นัดนี้ขยี้ชัย เกมคู่ที่ 2 เราก็มาอยู่กันที่ศึกลาลีกาสเปนนะครับ โดยในเกมนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านเซบีย่าพวกเขาก็ต้องโคจรพบกับทางฝั่งของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา และสำหรับราคาแฮนดิแคปไม้กั้นก่อนเกมของคู่นี้เรทแรกก็เปิดมาที่ราคา 0.75 ครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราจะมาดูจากเรทราคาที่ให้มาในตอนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เพราะจากผลงานในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังของทั้งสองทีม ก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งทีมเยือนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาพวกเขาก็จะมีผลงานที่ดีกว่าทางฝั่งของด้านเจ้าบ้าน เพราะจากผลงานในสถิติทุกรายการที่บาร์ซ่าลงสนามในฐานะทีมเยือน แล้วก็เป็นต่อทางฝั่งคู่แข่งอยู่ที่ราคา 0.75 นั้น สถิติในครั้งเก่าๆทางฝั่งเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาก็ยังเคยทำผลงานกินราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนมาได้แล้วถึง 62% ส่วนทางด้านฝากฝั่งเจ้าบ้านเซบีย่าครับกับเกมที่พวกเขาถูกมองว่าเป็นรองอยู่ที่ราคา 0.75 พวกเขาก็กลับเคยทำผลงานกินราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนมาได้เพียงแค่ 38% เท่านั้น ก่อนที่เราจะไปดูสถิติตัวอื่นๆเราก็มาดูอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมกันก่อนครับ สำหรับผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านตั้งแต่หลังช่วงปีใหม่มาผลงานของพวกเขาก็ทำได้ไม่ดีเลยครับเพราะเซบีย่าก็เก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นก็เลยทำให้ผลงานอันดับตารางคะแนนของทางฝั่งเจ้าบ้านพวกเขาก็ยังคงรั้งอยู่ถึงอันดับที่ 12 ของตารางแล้วก็ทำไปได้ทั้งหมดเพียงแค่ 28 คะแนนจากผลงานเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ 7 เกมตลอดทั้งฤดูกาลจาก 22 เกมที่ลงสนามทั้งหมดครับ ส่วนทางด้านฝากฝั่งผู้มาเยือนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในตอนนี้พวกเขาก็ยังคงรั้งอยู่ถึงอันดับที่ 3 ของตาราง ด้วยผลงานที่ลงสนามไปทั้งหมด 22 เกมก็เก็บชัยชนะมาได้ถึง 14 เสมอ 3 แล้วเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาก็ยังแพ้ไปเพียงแค่ 5 เกมก็เลยทำให้ในตอนนี้ก็มีอยู่ 45 คะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างทัพราชาชุดขาวเรอัลมาดริดอยู่ที่ 4 คะแนน สำหรับผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าในช่วง 5 เกมหลังทางฝั่งของเซบีย่าก็เก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่เกมเดียวจากการบุกไปเอาชนะคิโรนามาที่สกอร์ 2-1 ส่วนในผลงานที่เหลือก็มีเกมที่เสมอไปถึง 3 เกมแล้วก็บุกไปแพ้กับทางด้านอัลเมเรียมาในเกมโคปาเดเลอีก 1 เกมครับ โดยที่ผลงานใน 2 เกมหลังทางฝั่งของเซบีย่าก็ทำได้เพียงแค่เจ้าให้กับทางฝั่งของเอสปันยอนแบบหือจับไปที่สกอร์ 1-1 ก่อนที่ในนัดล่าสุดก็จะบุกไปเจ้าให้กับเกตาเฟ่ไปแบบจืดๆอีกที่สกอร์ 0-0 และทางฝั่งของทีมเยือนบาร์เซโลนาครับในเกมนัดนี้พวกเขาก็ต้องการ 3 คะแนนสถานเดียวเพื่อที่ทำคะแนนไล่ตามทีมจ่าฝูงกับรองจ่าฝูงอย่างเรอัลมาดริดและแอตเลติโกมาดริด ส่วนผลงานในช่วง 5 เกมบาร์เซโลนาก็ยังมีเกมที่เก็บชนะมาได้ถึง 4 เกมแล้วก็หลุดเจ้าให้กับทางฝั่งของอาตาลันตาไปในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น โดยที่ผลงานของบาร์เซโลนาใน 2 เกมหลังสุดพวกเขาก็ยังมีเกมที่เปิดบ้านเอาชนะอาราเบสไปได้ที่สกอร์ 1-0 ก่อนที่ในเกมนัดล่าสุดครับก็จะบุกไปถล่มทัพค้างคาวบาเลนเซียไม่ได้ตามคาดไปอีกถึงสกอร์ 5-0 แล้วถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน Head to Head ในการเจอกันของทั้งคู่นะครับ ผลงานที่ออกมาจากการเจอกันทั้งหมด 10 ครั้ง ทางฝั่งของบาร์เซโลนาก็ยังเคยเอาชนะเซบีย่ามาได้ถึง 8 ครั้ง แล้วก็มีเกมที่บาร์เซโลนาก็เคยแพ้กับเซบีย่าไปเพียงแค่ 1 เกม โดยก็เป็นเกมฟุตบอลถ้วยด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานในการเจอกัน 2 ครั้งหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนั้น ผลงานที่ออกมาก็มีเกมที่บาร์เซโลนาบุกไปเอาชนะเซบีย่ามาได้ถึงถิ่นที่สกอร์2-1 ก่อนที่ในเกมนัดล่าสุดที่คู่เจอกันในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา บาร์เซโลนาก็ยังเป็นฝ่ายเปิดบ้านถล่มเซบีย่าไปอีกถึงสกอร์5-1 เราสลับมาดูทางด้านความพร้อม line up 11ตัวจริงของทั้งคู่กันบ้างนะครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านเซบีย่าพวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ 4-3-3 โดยในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ก็จะออกสตาร์ทโดยทางด้านออยานีรัน ปราการหลัง 4 ตัวในเกมนี้ก็จะมีทั้งฮวนลูซานเชส โลอิกบาลเด เนมันยากูเดลชและอาเดียเปราซาส่วน 3 มิดฟิลด์ในแดนกลางก็จะมีทั้งซาอูยิเกส อัลเบิร์ตแซมมี่โลกองกาและชิบิลโซ ส่วน 3 ตัวแดนบนครับ ในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านก็ยังคงเลือกใช้โลดี้ลูเกบาคิโอ อิซักโรเมโร และทางด้านลูเบนวากัส ส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนเจ้าบุทุ่มบาร์เซโลนานะครับ ในเกมนัดนี้ผู้รักษาประตูพวกเขาก็ยังคงไม่สามารถใช้งานมาร์คอันเดแตสเกนได้ โดยในการจัดทัพนั้นก็ได้จะมาในระบบ 4-3-3 ครับ โดยในตำแหน่งผู้รักษาประตูในนัดนี้ก็จะเป็นทางด้านวอเซกเชสนีปราการหลัง 4 แบ็กโฟก็จะประกอบไปด้วย ชูสกุนเด เปาคูบาซี โรนัลอาราโค และทางด้านอเรฮาโดวาเด เราขยับมาดูที่หัวใจหลัก 3 มิดฟิลด์ในแดนกลางกันบ้างนะครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ทางฝั่งของทีมเยือนก็จะเลือกใช้ กาบี้ เปรดี้ และมาร์กกาซาโด ส่วน 3 ประสานในแดนบนครับ รามินยามาล ลาฟินยา และโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ก็จะเป็น 3 ประสานคอยล่าตะข่ายในเกมนัดนี้ครับ และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มาจากเรทแรกที่อยู่ที่ราคา 0.75 แต่ในตอนนี้ราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลแรงสูงขึ้นไปถึงราคา 1.25 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่จากเรทราคาของแฮนดิแคปเอเชียแบบนี้ ก็เลยทำให้ราคาค่าน้ำในอัตราการจ่ายของทางฝั่งเจ้าบ้านเซบีย่าพวกเขาก็ยังคงมีการปรับลดลงมาเหลือเพียงแค่ราคา 0.84 ถึง 0.88 เท่านั้น และก็แน่นอนนะครับว่าจากการปรับตัวของราคาที่ออกมาแบบนี้ มันก็ยังคงสอดคล้องกับผลงานของทั้งคู่ ที่มองยังไงชั่วโมงนี้ ผลงานของทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนาก็ยังคงเหนือกว่าทางฝั่งเจ้าบ้านเซบีย่าอย่างชัดเจน แถมยังไม่พอสถานการณ์ของบาร์เซโลนาพวกเขาก็ยังต้องการ 3 คะแนน เพื่อที่จะไล่จี้จ่าฝูงและรองจ่าฝูงให้ได้มากที่สุด บวกกับผลงานของเจ้าบ้านเซบีย่าที่ตั้งแต่ในช่วงหลังปีใหม่มาก็ยังคงลุ่มๆดอนๆแล้วก็ยังคงเอาแน่เอานอนไม่ได้ ซึ่งจากการคาดการณ์กับมุมมองของผมณชั่วโมงนี้ ผมก็ยังคงยกให้ทางฝั่งของทีมเยือนบาร์เซโลนาก็น่าจะเป็นฝ่ายบุกมาเก็บชัยชนะไปได้ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่บาร์เซโลนากล้ายิง ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดประจำวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 และถ้าพี่ๆท่านใดมีความคิดเห็นหรือข้อมูลที่อยากจะแชร์กันเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์หรือแลกเปลี่ยนข้อมูลได้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของผมลงแล้ว ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกๆท่าน แล้วเราก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ